บรรดาหมู่มิตรทั้งหลาย ต้องระมัดระวังนะครับในการที่จะสัมภาษณ์ ในการที่จะให้ข่าว เพราะนะครับ กลเกมในเวลานี้นั้นลึกซึ้งมากกว่าที่เราจะได้คิดอย่าง เรียบง่ายเหมือนในสถานการณ์ปกติ นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ไม่มีการขับเคลื่อนใดๆแต่ว่าเพื่อเป็นที่เข้าใจ และแม้ใครได้หยิบยกมาอ้าง ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้และต้องมีการตอบมีการอธิบายมีการขยายความกันต่อนั้น ก็ขอให้เป็นที่เข้าใจกันอย่างนี้ ต่อมาครับ เรื่องกรณีกฤษสุดาเนี่ยนะครับ ที่ตอบโต้กันกับพลตำรวจสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง เรื่องการโอนเงินเนี่ยนะครับ เงินที่โอนเนี่ยที่ผมได้เรียนนะครับว่า ก็ลองเปิดเผยมาเนี่ยว่าโอนกันไปเมื่อไหร่อย่างไร โดยใครเนี่ยนะครับ แต่เมื่อวานนี้ พลตำรวจเอกสมยศได้พูดว่า นางสาวกฤษสุดาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ซึ่งไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าเงินที่โอนบัญชีมานั้นเป็นเงินค่าอะไรหรือเป็นเงินที่ทางนปชชอบเรียกว่าเงินเยียวยาก็ได้ซึ่งเราก็ไม่ทราบจุดประสงค์ของเงินดังกล่าว โดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับนางสาวกฤษสุดาให้ได้ก่อนจึงจะทราบว่าเงินตรงนี้เป็นเงินค่าอะไร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ทราบว่านางสาวกฤษสุดาพักอาศัยอยู่ที่ประเทศไหน ผมอยากจะเรียนเนี่ยนะครับว่า ก่อนที่จะได้พบกันนั้น คุณกฤษดาเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นรุ่นน้องไกลๆเนี่ยนะครับซึ่งผมด้วยความสัตย์จริงยังนึกหน้าไม่ออกกันจริงๆนะครับเนื่องจากว่าความที่เป็นกระบวนการที่มีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก เขาไม่ได้เป็นแกนนำหรือว่าส่วนสำคัญใดๆในนปชเลยและเขาเองก็ประกาศชัดเจนว่าเขาก็ไม่ใช่นปช เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่พลเอกสมยศได้พูดว่า หรือเป็นเงินที่ทางนปชชอบเรียกว่าเงินเยียวยาก็ได้ อย่างนี้ครับ เพื่อเป็นความเข้าใจที่ตรงกัน ภายหลังจากเกิดเหตุ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้น บรรดาหมู่มิตรที่เป็นแกนนำ จำนวนหนึ่งต้องถูกควบคุมตัว จำนวนหนึ่งหลบลี้หนีภัย เหลือพวกผมไม่กี่คนนะครับ เราได้จัดดนตรี นะครับในจังหวัดที่ไม่ที่ยกเลิกกฎกฎอัยการศึกหลังจากนั้น เพื่อที่จะรวบรวมเงิน มาจะช่วยเยียวยาพี่น้องในเบื้องต้น เชิญชวนพี่น้องบริจาค เพื่อช่วยเยียวยาในเบื้องต้นได้มาเท่าไหร่ก็เทกระปุกนะครับให้กับพี่น้อง แล้วก็มีรายละเอียดนะครับคนที่ทำหน้าที่ในการดูแลดูแล เวลานั้นก็มอบหมายนะครับให้ดรประแสงมงคลศิริคุณสมหวังอัศราศรีและก็คุณบรชัยเหมะ ได้ช่วยในการพิจารณาในการดูแล เพราะ เราไม่มีเงินมากมายแต่ว่าพอมีตังค์เนี่ยนะครับจัดดนตรีได้กำไรมาเท่าไหร่ พี่น้องช่วยนะครับไปดูกันและบริจาคมาเท่าไหร่บอกว่ามีอยู่เท่านี้แล้วก็ใช้หมด นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ว่าจะเป็นใคร ที่มีความเดือดร้อนบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะเวลานั้นเนี่ยนะครับไม่มีการเยียวยานะครับภายหลังจากเกิดเหตุการณ์พี่น้องก็เดือดร้อนนั่นแสนสาหัส เราก็ทำหน้าที่เท่ากับความจำกัดจำเขี่ย ต่อมาครับ เมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาล เราก็มีการเรียกร้องว่ารัฐต้องเยียวยา ผู้ ถึงแก่ชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ จากการเรียกร้องการต่อสู้ นับตั้งแต่กลุ่มพันธมิตร คนเสื้อแดง และเจ้าหน้าที่รัฐ และให้ใช้หลักมาตรฐานเดียวกัน พวกผมเนี่ยนะครับไม่มีการไปเรียกร้องว่าจะต้องช่วยเฉพาะพวกผม ผมเองก็เห็นว่าการต่อสู้ของประชาชนทุกฝ่ายนั้น เขาไม่ควรที่จะมาตายและบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นรัฐต้องช่วยเหลือเยียวยาคนเหล่านี้อย่างเสมอเหมือนกัน นั่นแหละครับจึงได้ช่วยเป็นทางการ แต่ก็ยังตกค้างอีกจำนวนหนึ่ง คือผมต้องเรียนกับพลเอกสมยศว่า พี่น้องเราเนี่ยนะครับ ตายไปลูกเมียก็เป็นผู้ทุกข์ระทมพ่อแม่ทุกข์ระทม แต่ที่บาดเจ็บแสนสาหัสนั้น เมื่อการจัดงานที่เป็นการรำลึกนั้น อย่าว่าแต่นั่งรถรถเข็นเลยครับ นอนนะครับบนเตียงเข็นเนี่ยนะ ก็ยังไปกันทั้งที่นั่งไม่ได้ และก็ไม่ได้เดิน เพราะสภาพเป็นอัมพาต พวกเราต้องมองเห็นหัวใจของคนเหล่านี้ บางคนเนี่ยครับเสียดวงตาทั้งคู่ บางคนเสียดวงตาข้างบางคนเสียแขนข้างขาข้าง ทุพพลภาพบางคนได้รับแก๊สน้ำตา นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับผลจะได้รับพิษใบนั้น ลุกลามเป็นมะเร็ง ตายตามหลังกันอีกหลายหลายคน นี่เป็นโชคชะตาที่อยากจะเรียนว่า เราได้ผ่านเห็นน้ำตาและความเจ็บปวดของพี่น้องกันมา ผมก็เข้าใจเช่นเดียวกับครอบครัวทหาร ที่ถึงแก่ชีวิตก็มีความร้าวรานที่ไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ กรณีถ้า ที่บอกว่าเงินที่ทางนปชชอบเรียกว่าเงินเยียวยานั้น อย่าได้นำสองอย่าง มารวมกัน เยียวยาก็เห็นตามปรากฏอยู่แล้ว ไม่ได้มีความลับอะไร เพราะคนก็มาให้ช่วยที่นปชก็พิจารณาช่วยกันไป และก็ไม่มีตังค์มากมายอะไร และเยียวยาอย่างเป็นทางการนั้น ก็ไปตรวจสอบได้ เพราะนะครับเยียวยาโดยรัฐ นะครับมีการเยียวยาของสำนักพระราชวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นที่ผมเอ่ยชื่อหน่วยงานที่มีการเยียวยากันนั้น เป็นเรื่องของการเยียวยา แต่อย่ามองว่า นะครับเมื่อจะพล็อตเรื่องเรื่องชายชุดดำโดยนะครับโยงกฤษสุดาว่าโอนเงินนั้นจะเหมือนกับที่นปชชอบเรียกว่าเงินเยียวยาก็ได้นั้น ไอ้นี่นะครับเข้าข่ายว่าต้องการจะเลี้ยวเข้าไป ทั้งที่กฤษสุดาอย่างที่ผมบอกนะครับนึกหน้ายังไม่ถูกเลยผมเนี่ย และผมไม่ได้จริตนะครับใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ และเขาไม่ได้เป็นแกนเป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะผมก็ยังไม่คุ้นหน้าเลย แต่ว่าเขาอยู่ในขบวนการนี้เขาก็พูดได้ไงว่าเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง เขาก็ควรจะได้รับความยุติธรรม ใครก็สงสัยกันทั้งนั้นนะครับ ปีห้าสามยังเป็นนักศึกษาเราจะไปบงการอะไรใครก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ภาพชายชุดดำที่สำนักข่าวอัลจาซีราออกมาเผยแพร่นั้น เป็นพวกเดียวกับที่ถูกจับได้หรือเปล่า นะครับเพราะ เพราะเป็นภาพเดียวในเหตุการณ์นี้ ความจริงเนี่ยนะครับถ้าไปย้อนดูการอภิปรายในสภานั้น จะมีหลากหลายมาก ไม่ว่าภาพแง่มุมต่างๆที่ผมไม่ต้องการนำมาเปิดนะครับ ก็ต้องการจะรักษาบรรยากาศ ถ้าผมทำอย่างโทรทัศน์อีกช่องหนึ่งนั้น วันนี้ก็ไม่รู้จะอยู่สภาพกันยังไงกันอีกแล้วบ้านเมืองผมไม่ต้องการอย่างนั้น แต่ผมบอกเลยว่าการเยียวยาคือเยียวยา ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับกับการตั้งวานใครให้ไปกระทำการอะไร เพราะผมประกาศชัดเจน และประกาศตรงไปตรงมาด้วยเรายึดสันติวิธี ไม่เอากองกำลังติดอาวุธไม่ใช้ความรุนแรง ขอเป็นองค์กรต่อสู้ทางการเมือง แม้ว่าจะอะไรก็ตามเถอะ ปลายทางจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็เป็นชะตากรรม แต่ไม่ใช่เป็นองค์กรต่อสู้ทางการทหาร คนที่โง่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับถ้าประกาศต่อสู้ทางการทหารและตัวเองอยู่กลางถนนที่โล่งแจ้ง ไม่มีใครเขาคิดหรอกครับ แต่ที่เราเนี่ยนะครับอยู่ในที่เปิดเผย พร้อมจะถูกยิงได้ตลอดเวลา เพราะเรามั่นใจว่าเราใช้แนวทางสันติวิธี เพราะเราไม่เคยเชื่อว่า สงครามจะชนะด้วยสงคราม มันอาจจะชนะเบื้องต้นแต่ปลายทางก็แพ้ เช่นเดียวกันครับ สัจธรรมของโลกได้พิสูจน์กันมาทุกครั้ง ว่าสงครามย่อมจบด้วยสันติภาพเสมอ เพราะฉะนั้นโทรทัศน์ช่องนี้ก็ชื่อว่าสันติภาพอยู่แล้วผิด นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องการใช้บรรยากาศอันนี้ ที่เราบอกว่าเราต้องการให้ประเทศไทยเดินหน้า ประกาศของคอสช.สร้างความยุติธรรมให้บังเกิด ไม่ต้องการให้เป็นชนวนแห่งความขัดแย้งแตกแยกทั้งปวง ถ้าเราได้ปฏิบัติตามอย่างเหมือนกันนั้น ผมก็เชื่อว่าเราสามารถเดินกันไปได้ เห็นไหมครับพอจุดประเด็นเรื่องชายชุดดำขึ้นมาเนี่ย แล้วมันก็ทิ้งร่องรอยกันเต็มไปหมด นายธาริต เพ็งดิตที่ผมพูดคาเอาไว้เนี่ยนะครับว่า ว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพวกผมแต่ผมเคารพการทำหน้าที่ของเขา วิพากษ์วิจารณ์ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ แต่ธาริต เพ็งดิษฐ์เนี่ยนะครับ ได้คุยกับนักกฎหมายคนหนึ่ง แล้วก็สื่อสารมาที่ผมเนี่ย ว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ในขณะที่มีสอช นะครับรัฐบาลชุดนั้นก็เบ็ดเสร็จ ได้มีการพยายามที่จะเอาให้ถึงคำว่าชายชุดดำไม่ได้เนี่ยนะครับ ยังไม่มีพยานหลักฐานจะเอาถึงเลยครับ นั่นในวันหลังจากเกิดเหตุ และก็ครองอำนาจต่ออีกเป็นปี ยังไม่สามารถจับชายชุดดำได้ แม้แต่เพียงคนเดียว เพราะสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะครับ เช่นมีภาพเรื่องการฝึกกำลังปรากฏว่าพอถามว่าฝึกที่ไหนตอบว่าฝึกสนามหลวง ผมบอกโอ้พระเจ้าจอร์จจะเป็นลมไม่ได้ ใครไปฝึกกองกำลังอาวุธที่สนามหลวง แต่บรรยากาศของบ้านเมืองเวลานั้นเลยครับ ก็พยายามที่จะจัดการเรื่องชายคำว่าชายชุดดำ เพื่อจะนำมาใช้ในการหักล้างความตายทั้งปวง แต่ปรากฏว่าทำไม่ได้ไม่มีพยานหลักฐาน ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการจัดการกันในขณะนี้ ก็ปีเนี่ยนะครับที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จยังทำไม่ได้เลย แต่ในขณะนี้พอไปจับเนี่ยนะครับบอกว่าเกี่ยวข้องกับความตายของพันเอกร่มเกล้าเป็นมือสังหารพันเอกร่มเกล้าขยายข่าวก็เติบกันใหญ่ ปรากฏว่าไม่ไปดูผลชันสูตร เบื้องต้นเพราะยังไม่มีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการคดีพิเศษ นะครับเช่นเดียวกับสน.ปทุมวันนะครับกองบัญชาการสอบสวนกลางระบุว่าเมื่อเป็นคดีพิเศษแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีอำนาจต้องส่งคดีให้กับ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับสามารถเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนร่วมได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมาสอบสวนผมจะเล่าให้ฟังนะครับ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีห้าสามเนี่ย พวกผมที่เดินยุติการชุมนุมตามที่ท่านทั้งหลายทราบไม่ต้องอธิบายความซ้ำเนี่ย ไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีผมคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นสสในขณะนั้น ซึ่งอยู่ในสมัยประชุม ไม่สามารถนำตัวไปได้ต้องขออนุมัติต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ปรากฏว่าพรรคพวกผมเนี่ยนะครับถูกนำตัวไปยังค่ายนเรศวร แล้วเขาก็ให้ผมรอก่อน จะในเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจในคดีนี้ แต่ผมต้องไปรอที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และรออะไรครับรอ ดี เอส ไอ มาแจ้งข้อกล่าวหาก่อการร้าย เมื่อดีเอสไอมาถึง ก็บอกว่าต้องเลื่อนคดีไปก่อนเพราะเขาไม่มีอัยการมาด้วย และผมเองก็ไม่มีทนายด้วยเพราะฉะนั้นสอบสวนให้ปากคำไม่ได้ มันผิดกฎหมาย เห็นไหมครับ ก็จึงได้เลื่อนกันออกไป ทำเสร็จก็ได้แยกย้ายกันไป ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า ข้อเท็จจริงที่ปฏิบัติกันมามันก็เป็นแบบนี้ แต่เวลานี้เนี่ยนะครับจะโดยวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่ เราเองก็เห็นว่า ความผิดปกติมันมากเหลือเกิน เพราะคดีนี้ไม่ต้องการเอาคนร้าย มาถูกลงโทษ แต่หวังผลเพียงแค่ผลประโยชน์ทางการเมืองในขณะนี้เท่านั้น ไม่มีทางอื่นใดเลยครับ คดีขึ้นสู่ศาลแน่นอนที่สุดอำนาจการพิจารณาเป็นเรื่องของศาล แต่เราเนี่ยนะครับก็เรียนกฎหมาย พยานหลักฐานแบบนี้เนี่ยนะครับ ยังไงก็ไปไม่ถึง บอกว่าเป็นมือสังหารพันเอกร่มเกล้า ไม่มีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพที ว่าชี้ว่าใครเป็นคนร้าย ไม่ยอมไปดูผลหรือตั้งใจว่าไปดูผลแล้ว ว่าการชันสูตรเบื้องต้นเป็นอาวุธอะไร และนะครับการทำแผนปรากฏว่าเป็นคนละจุด นอกจากเป็นคนละจุดแล้วอาวุธก็เป็นคนละชนิด และ ผู้ต้องหาบอกว่าไม่เคยใช้อาวุธมาก่อน ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ ถ้าลองบอกดีครับว่าศาลจะไปลงโทษคนเหล่านี้ได้ไง